ให้ Garmin สาธิตวิธีตั้งค่าเทรนเนอร์อัจฉริยะ Tacx NEO 3M ของคุณ สำหรับวิดีโอนี้เราจะใช้ Apple iPad ที่ใช้งานร่วมกันได้ แต่กระบวนการจะคล้ายกันบนอุปกรณ์อัจฉริยะระบบ Android ขั้นแรกให้สแกนโค้ด QR ในคู่มือหรือภายในกล่อง NEO 3M เพื่อเปิดหรือดาวน์โหลดแอป Tacx Training จากนั้นสร้างบัญชี Garmin หรือลงชื่อเข้าใช้บัญชี Garmin ที่มีอยู่ สำหรับวิดีโอนี้เราจะลงชื่อเข้าใช้บัญชี Garmin ที่มีอยู่แล้ว อ่านและยอมรับข้อตกลงสิทธิการใช้งานสำหรับผู้บริโภค และเลือกถัดไป ป้อนข้อมูลบัญชี Garmin ของคุณ ข้อความจะปรากฏขึ้นเพื่อถามว่าคุณต้องการความช่วยเหลือในการตั้งค่าเทรนเนอร์ของคุณหรือไม่ เลือกตั้งค่าเทรนเนอร์ แอป Tacx Training จะแจ้งให้คุณป้อนน้ำหนักของคุณ วิธีนี้จะช่วยวัดความเร็วแคลอรี่ที่เผาผลาญและพลังงานได้แม่นยำยิ่งขึ้น จากนั้นเลือกโปรไฟล์จักรยานของคุณ ตอนนี้ได้เวลาเชื่อมต่อ Tacx NEO 3M ของคุณกับแอป Tacx Training แล้วเลือกเชื่อมต่อเทรนเนอร์ที่ด้านล่างของหน้าจอ จากนั้นเสียบปลั๊ก NEO 3M หรือเริ่มปั่นเพื่อปลุกเทรนเนอร์ของคุณ ไฟ LED จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียวเมื่อเชื่อมต่อเทรนเนอร์ผ่านบลูทูธหรือ ANT เลือกเชื่อมต่อ เลือกดำเนินการต่อ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าซอฟต์แวร์ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุด เปิดแอป Tacx Training ทิ้งไว้ขณะติดตั้งการอัปเดตซอฟต์แวร์ เลือกดำเนินการต่อ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะขี่แล้ว เริ่มการขี่สาธิต เพื่อสัมผัสประสบการณ์การขี่บนท้องถนนที่แท้จริง ตอนนี้เริ่มถีบจักรยานของคุณ ใช้แถบเลื่อนเพื่อปรับความรู้สึกของถนนจริงตามความเข้มที่แตกต่างกัน คุณยังสามารถดูข้อมูลพลังงานของคุณได้ คุณสามารถสลับเปิดและปิดแผ่นรองเคลื่อนไหวในตัวได้ หมุนแป้นหมุนบนขาด้านข้างของระบบขับเคลื่อนตามเข็มนาฬิกาเพื่อล็อกแผ่นรองเคลื่อนไหวนั้น หมุนแป้นหมุนบนขาอีกข้างทวนเข็มนาฬิกาเพื่อล็อกแผ่นรองเคลื่อนไหวนั้น คุณสามารถติดตั้งอะแดปเตอร์ Tacx Smart Network ใหม่ได้ ที่ด้านล่างพอร์ตสายไฟเพื่อให้การเชื่อมต่อมีเสถียรภาพมากขึ้น ขณะแข่งขันเสมือนจริง จะต้องเสียบปลั๊ก Tacx NEO 3M เพื่อใช้อุปกรณ์เสริมนี้ ไฟ LED บนอะแดปเตอร์เครือข่ายจะกระพริบขณะเชื่อมต่อ เมื่อเชื่อมต่อแล้วจะเป็นแสงไฟนิ่ง จากนั้นคุณสามารถใช้แอป Tacx Training เพื่อเปลี่ยนการตั้งค่า Wi-Fi ได้ตามต้องการ แค่นั้นแหละ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะฝึกฝนเพื่อก้าวไปสู่แนวหน้าของกลุ่มแล้ว แล้วพบกันใหม่ในโลกเสมือนจริง ขอบคุณที่รับชม หากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดไปที่ support.garmin.com